ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเบื้องหลัง U16 ปีทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภในครั้งนี้ โดยกันนี้นะผมทางด้านของเบื้องหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีนะฮะภายใต้การนำของเสด็จเจเด็ดมีลาภได้สร้างความผลงานที่เรียกว่าน่าทึ่งในการแข่งขันศึกฟุตบอล AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่เมืองสุราการาตาประเทศอินโดนีเซีย พวกเขาสามารถทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จด้วยสไตล์การเล่นที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วทั้งอาเซียนโดยแฟนบอลต่างก็เห็นพ้องต้องกันเลยนะว่าทีมชาติไทยชุด U16 ปีมีพัฒนาการที่โดดเด่นเกินคาดทักษะการเล่นที่เหนือกว่าคู่แข่งเป็นอย่างมากแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นการเล่นบอลที่ใช้ความสามารถเฉพาะทางสูงและก็เน้นการโจมตีคู่แข่งอย่างต่อเนื่องในสไตล์ฟุตบอลยุโรปแบบที่ไม่กลัวใครเลยนะ โดยจุดที่ทำให้ความเปลี่ยนแปลงนี้นะครับผมชัดเจนขึ้นที่สุดก็คือตอนที่ทีมชาติไทยยิงประตูชัยใส่ทีมชาติเวียดนามนาทีที่ 90+3 ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลทั่วอาเซียนเห็นถึงเบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จของทัพช้างศึก U16 ปีชุดนี้ซึ่งเบื้องหลังการยกระดับทีมชาติไทยชุดนี้คือการสนับสนุนจากทางด้านของฟีฟ่านำทัพมาโดยอาร์เซน เวนเกอร์อดีตกุนซืออาร์เซนอลที่ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ฝ่ายพัฒนาของฟีฟ่าเวนเกอร์เล็งเห็นถึงศักยภาพของเยาวชนไทยจึงอนุมัติและก็สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมพัฒนาอย่างเต็มที่ส่งผลให้ทีมชาติไทย U16 ปีก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่น่าจับตามองในภูมิภาคนี้ในครั้งนี้ตอนนี้เลยทีเดียวครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะเรียกว่ามีอาร์เซน เวนเกอร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆเหล่านี้กันต่อไปกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะอาเซียนช็อกตารางกรุ๊ป A เวียดนามกัมพูชาอยู่เหนือไทยซะอย่างนั้นในการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนช้อปปี้คัพ 2024 เปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทีมในกรุ๊ป A แข่งจบไปแล้วทุกคู่ปรากฏว่าผลการแข่งขันพลิกล็อกเพียบนะฮะสรุปผลตารางคะแนนล่าสุดของกรุ๊ป A ปรากฏว่า 2 ทีมจากเวียดนามและก็กัมพูชาเก็บ 3 แต้มขึ้นรั้งท็อปตารางของคะแนนหลังทันหัวยอดทีมแห่งศึกวีลีกเปิดบ้านอัดชานยูไนเต็ดของเมียนมาไป 3-1 และสว่างเรียง FC ยอดทีมกัมพูชาบุกไปเอาชนะตรังกานู FC จากมาเลเซียไปถึง 3-2 ส่วน BG ปทุมทีมตัวแทนจากประเทศไทยมีเพียงแค่ 1 แต้มหลังบุกไปเสมอ PSM มากาซาที่อินโดนีเซีย 0-0 ในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าทีมชาติไทยอยู่อันดับ 3 เวียดนามแล้วก็ทางด้านของกัมพูชาแซงไทยขึ้นอันดับ 1 และก็ 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะวันนั้นต่อไปจะแก้เกมกันยังไงดี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องการถ่ายทอดสดทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U17 ปีพบทีมชาติอียิปต์ศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะ โดยกันนี้ส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยเวทีโลกนะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง VBTV App 22 สิงหาคมเวลา 5:00 น.โดยการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิง U17 ปีชิงแชมป์โลก 2024 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 สิงหาคม ณ ประเทศเปรู ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U17 ปีพบทีมชาติอียิปต์ทีมแกร่งจากทวีปแอฟริกาโดยในวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม เวลา 5:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง VBTV แอปในครั้งนี้นั่นครับก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบุรีรัมย์โดนทีเด็ดกงอันฮานอยเบียดเฮศึกช้อปปี้คัพในครั้งนี้โดยบุรีรัมย์โดนทีเด็ดกงอันฮานอยที่มีมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยคุมทัพนะฮะเปิดบ้านเชือด 2-1 ทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าพ่ายประเดิมศึกฟุตบอลช้อปปี้คัพ 2024 กรุ๊ป B นัดแรกเลยนะ โดยกันนี้ทางด้านของการแข่งขันแชมป์สโมสรอาเซียนรายการช้อปปี้คัพ 2024 นัดแรกกรุ๊ป B ที่สนามทางเดย์สเตเดียมระหว่างทีมกงอันฮานอยจากศึกวีลีกของเวียดนามที่มีมาโน่โปรกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยและก็ทรูแบงคอกเป็นกุนซือใหญ่พบกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เริ่มการแข่งขันเจ้าบ้านเปิดเกมรุกใส่ทันทีเพียงแค่3นาทีก็ออกนำไปก่อนเมื่ออารันกราฟิเต้ได้บอลทางด้านกราบขวาเปิดให้กับทางด้านของฟันวันดุกทางด้านซ้ายก่อนจะซัดเข้าเขตโทษจากบอลลงเตะหาช่องก่อนซัดไปที่เสาสองบอลพุ่งเรียดเสียบก้นตะข่ายให้กับทางทีมกองอันฮานอยนำไปก่อน 1-0 ทันทีหลังจากโดนนำเร็วบุรีรัมย์ก็ไม่รอช้าพยายามจะเซตเกมรุกใส่เจ้าบ้านเหมือนเดิมเพื่อหวังจะตามตีเสมอจนได้แต่เจ้าบ้านก็รับเหนียวแน่นและเก็บบอลเซตสู้เหมือนกันไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวนะจ๊ะ16 ที่ต่อมาสุภชัยใจเด็ดได้บอลเข้าเขตโทษทางด้านขวาจากการจ่ายของศศลักษณ์ไขประโคนตัดสินใจยิงมุมแคบแต่ว่าทางด้านของเฟลิปเหงียนประตูคองอันฮานอยปิดมุมเอาไว้ได้ทุบบอลออกไป28ที่ต่อมาเจ้าบ้านมีโอกาสจะบวกสกอร์เพิ่มเมื่อเหงียนกวงไห่ตัดบอลได้ครึ่งสนามก่อนจะจ่ายออกทางด้านขวาให้กับทางด้านของอารันการาฟิเต้กระชากเข้าเขตโทษทางด้านขวาและก็ซัดทันทีบอลไปเข้าหน้าต่างได้ลุ้นเลยจังหวะนี้นะฮะจากนั้นเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกฝั่งบุรีรัมย์ทำได้เพียงเซตบอลหาช่องเข้าทำเท่านั้นแต่ยังไม่สามารถจะกดดันในพื้นที่สุดท้ายได้และจบครึ่งแรกกงอันฮานอยนำบุรีรัมย์ไป 1-0 กลับมาต่อที่ครึ่งหลังนะฮะผมฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด 48 ที่ต่อมาบุรีรัมย์ก็สามารถตามตีเสมอเมื่อสุภชัยใจเด็ดได้ตวัดเปิดบอลก่อนสุดเส้นทางด้านขวาบอลลอยโด่งเข้ามาในกรอบเขตโทษลึกเข้าถึงเสาสองไปเข้าหัวของเจฟเฟอร์สันทาบินัสมงเต็มใบตรงตาข่ายให้กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ตามตีเสมอไปได้ 1-1 จากนั้นบุรีรัมย์เองก็บุกอย่างหนักในช่วงนาทีที่ 54 กระเยแม่บิโซรีได้บอลก่อนเข้าเขตโทษกลางประตูตวัดยิงอย่างสวยงามบอลพุ่งเลยนะฮะไปชนเสาเด้งออกมาอย่างน่าเสียดายพลาดโอกาสในการที่จะขึ้นนำอีกครั้งในครั้งนี้ นาทีที่ 65 นะผมทางกองเชียร์เจ้าบ้านได้เฮกันอีกครั้งเมื่อทางด้านของวีเตานาซิเบนโตได้ตวัดบอลก่อนเส้นนอกเส้นหลังนะฮะทางด้านขวาเข้ามาที่กลางประตูบอลลอยมาเข้าหัวของอารันกราฟิเต้เทคตัวขึ้นมงตรงตาข่ายให้กับทางด้านของกงอันฮานอยออกนำกันอีกครั้งเป็น 2-1 หลังโดนนำอีกครั้งฝั่งบุรีรัมย์ก็ช็อกไปเล็กน้อยเกมเริ่มที่จะรวนนะฮะต่อบอลไม่ค่อยติดขาดขาดเกินเกินทำให้เจ้าบ้านได้โอกาสที่จะเซตเกมกดดันบ้างอีกครั้งขณะเดียวกันฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องและจะหนาเม็ดมากยิ่งขึ้นเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ6นาทีฝั่งบุรีรัมย์บุกอย่างหนักนะฮะเจ้าบ้านได้โต้กลับขึ้นมาบอลจังหวะสุดท้ายอยู่ที่เหงียนกวงไห่ได้ยิงแล้วเมื่อศิวรักษ์เทศสูงเนินประตูปราสาทสายฟ้ารับแต่ว่าหลุดมือไปแต่ยังตามไปตะครุบเอาไว้ได้ทันจากนั้น2ทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มจบเกมการแข่งขันฮานอยกงอันฮานอยชนะบุรีรัมย์ไปได้ 2-1 ในเกมนี้ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของทางฝั่งบุรีรัมย์จะกลับไปเล่นในบ้านช้างอารีนารับการมาเยือนของทางด้านของคายา FC จากฟิลิปปินส์ในวันที่ 26 กันยายน ส่วนรายชื่อ 11 ตัวจริงที่ลงเล่นในครั้งนี้ก็จะมีทางฝั่งคงอันฮานอยก็จะมีฟิลิปเหงียนเจฟสันเพนเดนวินเตานาซิเมนโตเรอพัมทันบรองบูวันทันเหงียนกวงไห่ฟันบันดุกบุยฮองเวียดอันอารันการาฟิเต้ฮิวโกโกเมสและก็เทียนทวนเดืองส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์ก็จะมีศิวรักษ์เทศสูงเนินศศลักษณ์ไคประโคนพันษาเหวิบูลย์เคอร์ติสกูดเกเรเยแม่บิโซรีรัตนากรไหมคามิสุภชัยใจเด็ดมาเซโรยาโรพิธิวัฒน์จิตธรรมกุลเจฟสันทาวินัสและก็มาติอุสวากัสในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นักเตะต่างชาติอื้อซ่าเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทางด้านของฝั่งเวียดนามได้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจเชียร์สโมสรของตัวแทนจากไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับจับตาเสาร์นี้เอกนิษฐ์โปรโมทเทศกาลหน้าร้อนลุ้น comeback รอบ 5 ในครั้งนี้โดยเอกนิษฐ์ปัญญาถือโปสเตอร์เทศกาลหน้าร้อนเดอะอุระวะเอนิจิ 2024 ลุยแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆอุระวะเรดลุ้นมีชื่อในรอบ 5 เกมในเจลีกในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมที่ถึงนี้โดยก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย10รายนี้ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองในศึกฟุตบอลเจวันลีกฤดูกาล 2024 มา 4 เกมติดต่อแล้วไม่นับเกมขั้นระหว่างกลางในแมตช์อุ่นเครื่องที่ต้นสังกัดอุระวะเรดเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลทีมจากพรีเมียร์ลีกไป 1-4 ในวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาได้ออกมาโปรโมทกิจกรรมเชิญชวนแฟนบอลปีศาจแดงแห่งเอเชียตลอดจนผู้ปกครองและก็เด็กๆและก็สาวก VR Red มาร่วมทัพ เทศกาลฤดูร้อนที่สดใสประจำปี 2024 ภายใต้คอนเซปต์ The Urawa Inichi 2024 วันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมนี้ก่อนเกม Match Week 28 เปิดบ้านปะทะคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเร็ววันนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ